ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาสอนการติดตั้งตัวโปรแกรม Smart MT4 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องเข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ นะครับ www.toptrader.co.th นะครับเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ Enter นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราไป เลือกนะครับตรง Product Smart MT4 นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วมาเลือกตรง Smart Product MT4 ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ แล้วเรามาคลิกตัว Smart Grid นะครับ โอเคนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ วิธีติดตั้งนะครับ จะมี การติดตั้งแบบ ตัวติดตั้ง install นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว จะมีวิธีที่2ครับ เดี๋ยวก็รอชมในคลิปต่อไปครับ ถ้าติดตั้งแบบวิธีนี้ไม่ได้นะครับ ครับ วิธีที่1นะครับ ไม่ได้นะครับ ก็ มาติดตั้งวิธีที่2นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการติดตั้งแบบ ตัว install นะครับ ให้เราเข้ามานะครับ คลิกดาวน์โหลดเลยนะครับ ตรงนี้ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ ก็คลิกไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ตัว เว็บไซต์นะครับ ก็จะไปดาวน์โหลดตัว .exe มาให้นะครับ ตรงนี้ ครับ ให้เรา ทำการนะครับ เปิดตัว ที่เราติดตั้งนะครับ ว่าโฟลเดอร์อยู่ที่ไหนนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็ เราก็สามารถดับเบิลคลิกตรงนี้ได้นะครับ ผมเซฟไว้ที่ตรง ดาวน์โหลดนะครับเราก็ดับเบิลคลิกตรงนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะติดตั้งนะครับ ให้เราไป สมมุติว่าเราเปิดตัวโปรแกรม MT4 อยู่นะครับ เราต้องปิดตัวโปรแกรม MT4 นะครับ กากบาทปิดไปเลยนะครับ เพราะว่า ตัวโปรแกรมมันจะ ฟ้องว่าให้เรา ต้องปิดตัวโปรแกรม MT4 Terminal นะครับ ไม่เชื่อก็สามารถ นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ โปรแกรมมันจะไม่ยอม นะครับ คลิก info run away นะครับ ตรงนี้ โปรแกรมจะกด next ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องปิดตัวโปรแกรม MT4 ก่อน จากนั้นเราก็ไปปิดตัวโปรแกรม กากบาท เลยนะครับ ตรงนี้ด้านขวามือ ปิดไปนะครับ กดโอเคอีกครั้งหนึ่งก็สามารถ ติดตั้งได้นะครับ ทีนี้เราก็กดตัวยอมรับนะครับ accept ตรงนี้นะครับ Next ไปนะครับแล้วก็เลือก path ที่เราต้องการตั้งนะครับ เดี๋ยวผมขอ ยกเลิกก่อนนะครับผมเพราะว่าเครื่องที่ผมอัดตอนนี้มีหลาย terminal นะครับตรงนี้ เครื่องลูกค้าเองนะครับที่ลงติดตั้ง MT4 ครั้งแรกนะครับ ก็ จะมี1 terminal นะครับ ก็เลือกตัวนั้นได้นะครับ เลือกไปแล้วกด next นะครับ ทีนี้ก็ รอจนกว่าจะมีปุ่ม next เด้งขึ้นมานะครับ ก็กด next ไปนะครับ ทีนี้เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราจะรันโปรแกรมเลยไหม ถ้าเราต้องการรันโปรแกรมก็ติ๊ก ตรงเครื่องหมายรันนะครับ ก็กด finish นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ตัวโปรแกรมนะครับก็จะไป เปิดตัว MT4 ขึ้นมาแล้วนะครับ เท่านี้นะครับก็จะเป็นการติดตั้งตัว Smart Grid เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับว่า สังเกตดูครับมันจะมีตัว Smart Grid เด้งเข้ามานะครับในช่อง Expert ตรงนี้นะครับ สำหรับท่านใดยังไม่เห็นก็สามารถเข้าไปดูตรงนี้ได้นะครับ ไปที่ View นะครับ View แล้วก็ตัว นะครับ Navigator นะครับ ตัว EA นะครับจะอยู่ในหมวดของตัวนี้นะครับ Expert นะครับ เข้าที่ Expert นะครับ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ Smart Grid นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับง่ายนะครับผมก็คือ เมื่อเรา ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อเราเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับถ้าลูกค้าล็อกอินนะครับ มีบัญชี demo ก็ล็อกอินมาได้นะครับ หรือว่ามีบัญชีไลฟ์นะครับ ก็เลือกได้นะครับตรงนี้2เซิร์ฟเวอร์นี้ หรือท่านใดใช้โบรกเกอร์อื่นก็สามารถเลือกได้นะครับ ก็จากตัวอย่างผมก็ นะครับ จำลองการล็อกอินเข้ามานะครับ ก็กรอก username นะครับ หรือหมายเลขล็อกอินนะครับ แล้วก็ตามด้วย password นะครับ นะครับ แล้วก็กด finish นะครับ ก็เป็นการล็อกอินมาแล้วนะครับ แล้วก็เลือกกราฟ ที่เราจะวางนะครับ ตรงนี้ ยกตัวอย่างผมวางบนสินค้า S50M23 ตรงนี้ นะครับ ก็ เราก็คลิกซ้ายลากวางนะครับ คลิกซ้ายตัวชื่อ EA นะครับ ลากวางปุ๊บก็กดปุ่มโอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็เท่านี้นะครับเป็นการติดตั้ง นะครับ หรือบางท่านสามารถดับเบิลคลิกชื่อตรงนี้ได้นะครับ ดับเบิลคลิกตรงชื่อนะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งด้วยเหมือนกันนะครับ ให้สังเกตดูนะครับ ว่าเวอร์ชันนะครับที่เราใช้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นบิวตรงกับหน้าเว็บหรือเปล่านะครับ ในอนาคตอาจจะมีการอัปเดตขึ้นมานะครับ ก็ให้เราสังเกตดูนะครับว่า บนหน้าเว็บไซต์นะครับ บนหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ สักครู่นะครับ หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับว่า เป็น build เวอร์ชันปัจจุบันบนหน้าเว็บไซต์หรือยังนะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว Product ของเรานะครับว่าเป็น build เดียวกันหรือเปล่านะครับ ถ้า build เดียวกันแล้วก็กดโอเคยอมรับ พร้อมรันโปรแกรมได้เลยนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ก็การติดตั้งนะครับ ของตัวแบบอัตโนมัตินะครับ แบบ .exe เนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการติดตั้งตัว Product Smart Grid MT4 นะครับ